เขาว่าจะพามาที่นี่
อ๋อ
พาที่ยะลา ที่เกิดเหตุ
จ้ะ
ไม่ได้จะไอ้นั่นที พอเห็น อยู่สะพาน ก็กระโจนเลยกระโจน หักพวงมาลัย รู้สึกผิดแต่ว่ามันจะเป็น มันจะบอกเหมือนเป็นคำพูดไป เสียใจก็เสียใจ เรื่องที่เกิดนี่ผมก็เสียใจเหมือนกันนะเสียใจ เนี่ย ผมก็กะว่าผมไม่รอดเหมือนกันแต่ว่าพอรอดนี้ ผมก็ จะทำไง ก็เลย มอบตัว ไปขอเข้าไม่รู้จะไปไหนต่ออะไร ขอโทษแล้วก็เสียใจ พอผม มาเป็นแบบนี้อีก ก็ยิ่งเสียใจอีกกับพวกเขา ต่างคนแล้วก็คนที่เสียชีวิต ตอนนี้ก็ผมก็ยอมรับผิดหมดแล้ว
อืม
Sungguh-sungguh lah minta maaf sungguh-sungguh ขอโ
อืม
ทษที่มาเป็น อารมณ์ชั่ววูบ ของผมเองไง เป็นคนตัดสินใจทำแบบนั้นไง ขอโทษจริงๆ คือว่าไม่น่าทำแบบนี้จริงๆ ขอโทษและ ขอโทษเสียใจมากๆ